รรพชิต ถึงจะสละราชสมบัติออกบวช จากนั้นจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ
ใจเรานั้นอยากจะให้ลูกของเราเป็นมหาจักรพรรดิครองราชสมบัติ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ไปทั้งมหาทวีปทั้งสี่ ถือเป็นเกียรติยศสูงส่งของบรรดากษัตริย์ทั้งหลาย นับแต่นี้ต่อไป เราจะไม่ให้ลูกของเรา ได้เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิตเสียเลย
หลังจากพราหมณ์ทั้ง8ทำนายพระลักษณะพระโอรสแล้ว ได้ขนานพระนามเป็นมงคลว่า สิทธัตถราชกุมาร ซึ่งมีความหมายว่า พระกุมารผู้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ ฝ่ายพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะ เมื่อกลับถึงบ้านเรือน ก็เรียกบุตรมาสั่งว่า ภายภาคหน้าจงออกบวชตามพระราชกุมาร เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้7 วัน พระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพระราชมารดา ได้ที่วงคต และไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต พระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้มอบหมายให้พระนางมหาประชาบดี ผู้เป็นพระน้านางของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้เลี้ยงดู ต่อมา ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีของพระองค์ พระนางได้ประสูติพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์ แต่พระนางก็รักเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนกับเป็นพระโอรสของพระนาง
เจ้าสองคนคงอยากจะไปดูพิธีแรกนาขวัญกันสินะ วันนี้เสด็จพ่อรับสั่งให้ตกแต่งนครจัดพระราชพิธียิ่งใหญ่ ปีหนึ่งจะได้เห็นกันสักครั้ง พวกเจ้าไปดูเถอะ เราจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าอย่างนั้นพวกหม่อมฉันขออนุญาตไปชมประเดี๋ยวเดียว เสร็จพระราชพิธีแล้วจะรีบกลับมานะเพคะ
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตามลำพังท่ามกลางความสงบจึงนั่งสมาธิ จนบรรลุปฐมฌาน ขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย เงาต้นไม้ทั้งหลายเบี่ยงเบนตามแสงแดด แต่เงาของต้นหว้านั้น กลับไม่ได้เอนเอียงอย่างต้นไม้อื่นๆ เมื่อพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็น ต่างพากันประหลาดใจ จึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะให้ทรงทราบ พระองค์ได้รีบเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์
เมื่อวันที่ลูกของเราประสูติใหม่ๆ อสิตดาบสมาเยี่ยม พิจารณาลูกของเราแล้วกราบแทบเท้าอย่างไม่คาดคิด เราก็ได้กราบไปครั้งหนึ่งด้วย มาครั้งนี้ ลูกของเราแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นอีก เราจะขอกราบเป็นครั้งที่ 2
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัย มีพระชนมายุได้7 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ขุดสระขึ้น3 สระ ภายในพระราชวัง เพื่อให้พระโอรสเล่นสำราญพระทัยร่วมกับพระสหายวัยเดียวกัน ครั้นเจ้าชายเจริญวัยขึ้นพอสมควร จะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาการ พระราชบิดาจึงทรงส่งให้ไปศึกษาที่สำนักครูชื่อวิศวามิตร พระองค์ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์18 ประการ จนเชี่ยวชาญในเวลาไม่นานนัก เป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา จนสิ้นความรู้ของพระอาจารย์ที่จะสอนต่อไปอีก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้16 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ให้สร้างปราสาท3 หลัง เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดู พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวช จึงหารือเสนาอมาตย์ เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเษกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เวลาผ่านไป จวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้29 พรรษา
ภายนอกพระราชวังนั่น ไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธัตถะ
ตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลย ลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชม และมีความสุขเท่าในพระราชวังนี่อีกแล้วล่ะลูก
แต่ถึงอย่างนั้นลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง เสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้า พ่อก็ไม่อยากขัดใจ พ่อจะสั่งเตรียมราชรถ พรุ่งนี้เช้าเจ้าค่อยออกไปก็แล้วกันนะ
อ๋อ ขอพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดูแล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ชนะอยู่แล้วก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะเยะค่ะ
ดูผู้ชายคนนั้นสิ ทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่นเดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นล่ะ
อ๋อนั่นคือคนชราพะเยะค่ะ
คนชราเหรอ
คนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้าก็เป็นแบบนี้ทุกคนละพะเยะค่ะ
ทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ชนะ หยุดรถม้าก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่สบายพะยะค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันทั้งนั้นละพะยะค่ะ เจ้าชาย เจ้าชาย พระองค์จะไปไหนพะยะค่ะ เจ้าชาย เสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะ เชิญพระองค์เสด็จขึ้นรถม้าเถอะพะยะค่ะ
ในห่อผ้านั่นน่ะเป็นคนใช่ไหม
นั่นคือคนตายพะยะค่ะ
ทุกคนต้องตายด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น
แม้แต่เราอย่างนั้นเหรอ
พะยะค่ะ แม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน
ชนะหยุดรถก่อน
นั่นคือบรรพชิตพะยะค่ะ
อ๋อ ช่างดูสงบเยือกเย็น กิริยาสมรวมน่าเลื่อมใสจริงๆ
พระชายาประสูติพระโอรสแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ ลูกรักของพ่อ พ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเจ้าเกิดมา ก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้นั่น พ่อจะขอตั้งชื่อเจ้าว่าราหุล ที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ